ก่อน กำลังเอาอีกรอบหนึ่งสองรอบแล้วก็จับยกเข่งกันซ่อนเลยบ้าน
ซ่อนกุ้งซ่อนเดียวเด้อ
แล้วก็จะมีไทยบ้านไทยอย่างโยนขนมข้าวต้ม
วันนี้ความยิ่งพานไปกินแต่คนหากินซื่อ
พวกอาหารอย่างนะ โยนไปยกเข่งแล้วก็ซ่อนเอา
ไอ้เจ้าไม่ได้หูจักสัง วันนี้กระใจกระจ้อยไปซื้อตะคนหากิน
อ๋อตัวนี้ ซ่อนเอาของ
ครับซ่อนก่อนก่อนมันจะมีลูกหลานนั่นแหละ โยนข้าวต้มขนมนะเข้าไปนั่นนะว่าซ่อนเอา
คือผู้ข้าหากะหาย หากะเศร้ามาขึ้นมุกปืน
แล้วเสร็จพิธีเมื่อไหร่ยังไง
แล้วก็ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซ่อนข้าวต้มซ่อนแล้ววันนี้ก็ ไปจัดแจงหาอยู่หากินแล้วบ้านนี่ จัดแจงหากินหาผ้าเข้ามาก็มีผักมีพริก แล้วกินกันธรรมดาแบบแย่งกันกินนะ ของมันเล็กมันน้อยแย่งกันกินว่าไงแย่งกันแย่งกันแย่งกัน แย่งกันกินเลยบ้าน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็บ้านนี้ก็ มีการอาบน้ำ แม่น้ำเขาเรียกว่าแม่น้ำนะแบบริมน้ำบ่ริมน้ำ ต้องริมน้ำริมอย่างก่อน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้ลูกหลานกำลังหา
เอาเดี๋ยวเอาขนมเอาโยนขนมนี่นะ
บ้านนี้เขาก็ยังจะลงฝากฟังแห่ได้
ครับช่วงนี้ก็ส่ง
ไปซ่อนกุ้งซ่อนซิว พอขวางบ่อพานไปแล้วบ่ได้กินพี่สางได้แต่กินข้าวจากเจือซื่อ มีแต่ข้าวร้อนๆเกลือที่จำก็บ่มี ไปยิ่งขวางยิ่งพานได้แต่ลูกตลาดเพิ่น พี่น้องเอ้ย เอาพ่อขวางพ่อพานก็บ่ได้กินหยังก็ลงหนองลงห้วย ทึกกุ้งทึกซิว เอาซ่อนเข้าไป เบิ่งกันแน่พี่น้องเด้อ เจ้านี่ก็ไปก็ซ่อนกุ้งซ่อนเหนียว เออ ไอ้สิ่งใดดูแลกันได้ก็ดูแลกันไปพี่น้องเออ ระวังปีงด้วยระวังปีงได้ ระวังปีงด้วยพี่น้องเด้อ ปีงผู้บ่คือปีงบ้านได้ครับบ่ปีงปีงปีงผู้บ่คือปีงบ้านได้ ให้กว่าตะภาพบ่ได้นะเอ้ย เอากวนกวนไอ้เนี่ยกวนกวน กวนปลาซิวมันพร้อมแล้วไงเนี่ย เออ เอาปลาข้อใหญ่ไปต้มหักคอ ปีงผู้บ่คือปีงทงได้ เอาเบิ่งกันไอ้น้องเอ้ย ลงขึ้นไปภูกิบผักหวานลงมาด่านเก็บดอกคอยนั่งเอ้ย ลงไปห้วยไอ้ซ่อนกุ้งซิวน้ำ